สวัสดีครับ
วันนี้คุณเบาๆผมได้ไหม
คุณเบาๆกับผม คุณปอง
อันนี้
คุณพูดว่าอะไรนะ
ใครแพ้คือเหมือนตกรางไปแล้วใครได้เสียวอ่ะ
แต่บุรีรัมย์นี่ win rate เกมแรกแทบจะ 100% เลยนะ
โอเคครับวันนี้ก็
ผมนั่งไหน
วีคเจอกับ KOG นะ เปลี่ยนตี้มา ครับภาษาแล้วนะนุ เดี๋ยวไปเจอกันที่ตึกเลยทีนี้ แก้มือ
วัดเชิงหนองไข่
ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวไปเลือกร้านอาหารกันกินอะไรครับโค้ช
เป็นไรดีวะ
กินอะไรดี มีเตี๋ยวเรือฮาจีบังโคโค่ อะไรที่นูนูอยากกินไป
เอาแล้วได้หมดอยู่แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือได้
ฮะ
เรือฮาจิบัง
ได้หมด
เดี๋ยวเรื่องอาหารดีบัง
เตี๋ยวเรือไปเปลี่ยน ส่วนนี้ครับเมนูของนุเมนูอะไรอันนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือริพาย
ก็ก๋วยเตี๋ยว เรือริพายนี่ส่วนของท็อปเป็นบะหมี่หมูดำนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมมิตรนี่ ไปขออนุญาตไปกินก่อนใคร
ไอ้กะสิ
สิเล่นมวยดีเหรอ
เล่นดี หรือว่านูนูร่างสมัยก่อน
<laughs> มวยนูนูหุ่นเป็นไง
มวยร่างอ้วน
<laughs>
พร้อมลั่นครับ
พร้อมลั่น
ตัวแปลกๆ
ตัวแปลกๆมีอะไรบ้างอาทิตย์นี้
หมอแล้วก็หมอผี คันธนูสายฟ้าประมาณนี้
โอเควันนี้พร้อมไหมครับอาทิตย์นี้ เจอ KOG พร้อมยังแก้มายังอาทิตย์ก่อนแก้มาหรือยัง
ก็ได้ ยัง
ซ้อมมาเป็นยังไง
หนัก
ซ้อมหนักแล้วดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมาก
นี
ใช่ไหม่
ดีขึ้นมาก
ไหวไหม
<laughs> ถูกไหม แก้มาแล้วนะครับนูนูแบบซ้อมไว้หลายตัวเลยคนดังนะคนดัง มีซีมาหาขอบคุณครับ นี่คุณได้อะไรเนี่ยขนม
เอาช็อกโกแลต
ดังจัดนะสองคนนั้นดังจัด คือจัด energy เกินร้อยนะคนนี้เผื่อแบ่งเผื่อไอ้อ้ำด้วย <laughs> แบ่งนี่ครับ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
เข้าค่ายเข้าค่าย
บอลซ่าครับเข้าค่ายลูกเสือ
เข้าค่ายลูกเสือ
อ๋ออุ้ยวันนี้มาเขามาเป็นชุดลูกเสือนะ
ใช่ครับ วันนี้มากับเสีย
มาเส อีกแล้วเหรอเนี่ย
มีเสีย
<laughs> วันนี้คุณเบาๆผมได้ไหม
สวัสดีครับ คุณเบาๆกับผม
<laughs>
คุณปอง
อันนี้
คุณพูดว่าอะไรนะ
พี่ซันกับเฮียขำนะ
ผมขอสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้คุณถามผมว่าอะไรนะคุณบอกให้ผมเบาๆกับคุณ
ได้ ใช่ครับเบาๆผมได้ไหม
คุณพูดอะไรอย่างนี้ออกมาได้ยังไง
ได้ ตัวนี้คุยแล้วตัวนี้บอกว่าเอเลนดอร์ offlane
ไอ้น้องเลน
มาแล้ว อ้าว
นี่
คนนี้ก็อยากเล่นเหรอ
ตัวนี้ขอทุกวันเลย
ขอทุกวันนี่ถ้าชนะมาก็บอกเฟี้ยวจังเลยโค้ชดาฟเฟี้ยว ถ้าแพ้ก็
ถ้าแพ้เช็ดไหล
ทัวร์มา
ชนะบอกว่าผมอยากเล่นครับผมคิดว่าตัวมันดีแต่แพ้มาโคตรด้ามาครับ
อันนี้ถูกเรียกเข้าห้องไปแข่งเกมแรกแล้วครับ นี่เข้าห้องเรียบร้อยครบ5คน สู้ๆครับ เริ่มเกมหนึ่งนะครับผม แลกกันไปมังกรกับคอน
จะเลือกไฟไหมหรือจะปล่อยไปแล้วมี
เฮ้ยสไพรตบ2สยองกึ่มมาตรงนี้ แล้วจ่ายไปแล้วครับสำหรับ damage ที่ลงไปครับปูปูโดนก่อนคนแรกนะครับคาดาชิออกได้ไหมเสียก่อเกิดไปตรงนี้มีพลุพ่อรอเล่นทางคาดาชิอยู่มีเคียวมากาจะแลกชีวิตไปครับนั่นเลยครับยังมีก่อเกิดอยู่ชีวิตที่2สั้นเสมอ มาต่อตรงนี้แต่ว่าบ้านนะครับแบนการ์ดกระทุ้งบ้านอยู่กระทุ้งบ้านรัวๆแต่นี่ครับมาหาแต้มแรกครับของทาง Buriram United Esports
ไปชนจบเกมหนึ่งนูนู MVP ครับผม
ทำไมเอ็มได้ไงไม่มีเลย
อ่ะครับปู้
เอ็มด้วยเหรอ
นะครับ
สามผล
ไอ้ที่โยนติไปไม่ตายหมาตาย
เฮ้ย ชนหน่อยเร็วคุณขาดคุณคนเดียวเร็ว เร็วชนหน่อย ชนไม่โดนอะไรเนี่ย
มีรถถังอยู่หนึ่งคันค่อยๆนวดครับมาบิดฟิลลี่มาแล้วกดเลือดของทางทีม KOG ไว้เยอะๆครับผมด้านบนเก็บเวฟคีฟอยู่
เกมสองครับ เอาป้อมเอาป้อม
จะเกี่ยวเวฟคีฟอยู่และตรงนี้ 1,500 1,300 และเรียบร้อยไปแล้วปากแดงมา3-3ปิดป่าแล้วแต้มที่2 ของทางบุรีรัมย์
สุดหล่อว่ะ เฮ้ย เออ ครับ ชนะมาได้เกมสอง
ไม่แตก
ถ้าไม่แตกนะโดนนะโด่งว่าแล้วไม่ตีป้อมละ
นี่ไง
ยิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้ม นี่คือยิ้ม
ยิ้มแล้ว
น้องได้แค่นี้แล้วล่ะ
แล้วเอาละครับคุณผู้ชมก็มาดูกันครับในเกมนี้นะว่า KOG จะตีสวนได้ไหมครับหรือว่าจะเป็นแต้มที่2ของบุรีรัมย์
โหไม่งั้น เอ้ยใครวะเนี่ยเอ้ยฟุก
เกินไปว่ะ
สวยแล้วเก็บไปสองแล้วนะเว้ยคนเดียวเก็บไปสองแล้วนะเว้ยคนอื่นต้องเอานะ
เงียบๆด้วยนะ
เงียบๆเข้าไปไม่พูดอะไร
เงียบ
ใคร MVP ตอนนี้ไอ้ฟุกควรจะได้นะ
ไอเป้ได้
ไอ้เป้ได้เหรอ
แล้วเรียมก็ยังมี
ดาเลียอ๋อเออมันคล้ายๆอลิสไอ้ตัวนี้นิ่งเลยตบมือหน่อย
เยี่ยม
อย่างน้อยวันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีของวีคเรานะคิดว่ากลับมาแล้วนะ เออไม่กล้าพูดแบบ เยอะเดี๋ยวมาล้อเลียนกันทีหลังไม่เอา
ก็ฝากเชียร์พวกเรา Buriram United Esports
ตอนนี้ได้มา
week หน้าด้วยนะครับจะคว้า 2แต้มให้ได้
ตอนนี้ 2 แต้มแล้ว เฮ้ยตอนนี้2แล้ว
ไม่จะคว้าอีก2แต้มให้ได้
อ๋อเป็น 4ได้ฝากเชียร์ด้วยปิดคลิปบ๊ายบาย
ฝากเชียร์นะครับ
สายฟ้า วันนี้ก็มาถึงวีค4แล้วนะครับก็เจอกับทีม EA แล้วก็ ไฮด้านะเดินมาเจอลิงพอดีนะ มาเร็วตัวนี้ซิ่งงานเร่งนะวันนี้แข่งคู่แรกนะเป็นแมตช์เดียวเลยนะที่เราแข่งเช้าที่สุดก็ต้อง
แต่แล้ว
แหกที่ตาตื่นกันมา นี่ครับอีก3ทหารเสือก็มาถึงเรียบร้อยนะครับวันนี้ซัดข้าวมันไก่กันก่อนแข่ง เปลี่ยนร้านเปลี่ยนฮวงจุ้ย ก็ระหว่างทางขึ้นตึกนะครับก็แบบมีคนเอาซูชิมาฝากด้วยโอ้โหกินกันไม่ไหวไม่ไหวทีมเรา ขอบคุณมากครับผม มหาเทพ ยิงก่อนยิงก่อนยิงมาหาเทพไว้ก่อน นี่หัวใจครับ โดนต่อยเลย ผมขอตัวหนีก่อนนะนักเลงมากอยู่งี้หนีไปอยู่ฝั่งแล้วก่อน นี่ใครๆก็บอกว่าน้องอ้ำน่ารักนะเวลาใส่กิฟต์คุณคณาชีทำอะไรอยู่ครับ ไม่บอกด้วยไหน bye bye หน่อย bye bye หน่อย ตัวนี้ดื้อนะฝากทุกคนจัดการให้ด้วยนะครับผมดื้อจัด นี่ครับ ในห้องนะเตรียมแข่งก็ใส่เสื้อหนาวมาได้พร้อม พร้อมไหมครับผม อันนี้คือตอบด้วยสายตาเพราะดุดันจัด
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
ไม่โลกไม่โลก
วันนี้ผมก็เตรียมคำถามมานะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกับทีม EA กันนะครับ ทดสอบความรู้เกี่ยว RoV ของทั้งสองคนนะก็มาแข่งกันเลย ระหว่างทีม ระหว่างปีจูนะกับคานาชินะ ก็จะเริ่มที่คานาชิก่อนแล้วกัน Spear of Longinus เนี่ยมีลด cooldown ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์
5%
ถูกนะครับผม
ใช่ถูก
ส่วนปีจูนะครับทวนของตัวละครลิโป้ในเกมเนี่ยมีชื่อภาษาจีนว่าอะไร คุณตอบได้ไหมครับ หรือคุณจะยอม
ติ๊กเขา
เฮ้ยม้านะม้า แต่ถ้าชื่อไทยคุณอาจจะคุ้นๆชื่อไทยชื่อง้าวกี่นภาคุณคุ้นยังเขาเคยเล่นกับผมอยู่นี่แต่ว่าถ้าชื่อจีนก็ชื่อฟางเทียนหวาจีอะไรนี่สักอย่างหนึ่งที่ wave กลางเนี่ยของทั้งสองฝั่งเนี่ยถ้าเดินออกมาจากบ้านเนี่ยจะเริ่มชนกันที่ตรงกลางเนี่ยตอนกี่วินาที
31ครับ
นี่เป๊ะส่วนของปิจูเอาคำถามคล้ายๆกันเลย creep wave แรกของทั้งสองฝั่งเนี่ยเดินออกมาชนกันที่ตรงกลางเนี่ยกี่วินาทีถ้าเกิดว่าซิปคนซิปกันทั้งหมด2ครั้ง
กูไม่เล่น
เอาเฮ้ยคุณเล่นซิปคนนี้เล่นซิปเป็นเมโล
โอ้ยต่อคำมันก็เดินเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เลย
คำถามสุดท้ายเลยง่าย ถ้าคุณตอบคำถามสุดท้ายได้คือคุณชนะ
ง่ายทุกอันเลย
ง่ายอันสุดท้ายง่ายเลยเคสเนี่ยคุณเคยเล่นไหมปลาหมึกเนี่ย คุณเล่นเป็นเลยคุณเมโลอยู่แล้ว
เป็นอยู่แล้ว
เคสเนี่ยเวลาตอนกด ulti เนี่ย เวลามันเดินนะมันมีหนวดกี่หนวดตอนเดิน ปลาหมึก
มันก็ต้องมี8ดิเอ้ยไม่มันมีมือ2อันขาก็ต้อง6อันอ่ะ6
ตอบ6เฮ้ยถูกมันรู้ได้ไง วันนี้คานาชิแพ้เลยนะเขามั่วถูกปลาหมึกมี2แขนมี3
วิเคราะห์
ไม่ธรรมดาไม่เป็นไรนะวันนี้คุณก็แพ้ไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าแก้ตัวใหม่
ขอแต้ม
อ๋อขอแต้มแทน
แค่นี้ไม่เป็นไร
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่จู้มากครับที่มาร่วมสนุก ครับ
ดับไปหน่อย ดับไปหน่อย
นี่ครับ พี่วินพร้อมดับหรือยังครับวันนี้อี
นี่โลกใหม่ๆไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลยอะ
เฮ้ย
หน้าตาประหลาดประหลาด
ใช่เหรอ
อ๋อมันกลับ
แล้วคุณนะพี่ถามพี่ไตแล้วกันแบบผู้ใหญ่บ้างประสบการณ์ว่า ควรจะแก้ไงครับ เวลาเราหลอน
ปล่อยซึมให้แต้มผม
พี่มีวิธีที่โคตรง่าย ไม่นัดซ้อมกับทีมใหญ่เลย ไม่ตอนนี้ทุกอย่างแม่งเก็บสะสมพลังงานก่อน
เขาเรียกว่าเน้นเรียกขวัญกำลังใจด้วย
บางทีใจแม่งสำคัญอะ
โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอแข่งแมตช์แรกกันวันนี้ครับเบาๆให้พวกผมด้วยนะครับพี่ใจ
ทุกคนต้องการแต้ม
เข้าไปต่อครับตรงนี้ครับแต่ว่าเอสวายตายไปแล้วครับ first blood แรกเกิดนาทีที่ 16 โอ้โหกว่าจะมีกว่าจะมานะครับแต่ตรงนี้ครับลิกกี้ยังยิงค้ำให้กับเพื่อนอยู่ด้านหลังอยู่พิจูครับเจ็บหนักครับโอ้แล้วมีการรับจากนีแกนครับแต่ว่ารับไม่ไหวเป็นนูนูครับที่ยังมี damage เหนือกว่าและเก็บไปได้และพิจูครับรับไม่ไหวอีกหนึ่งคนครับตายไปจนได้ครับตรงนี้เหลือเพียงแค่คิวคิวครับแล้วจบบ้านครับสำหรับบุรีรัมย์ขึ้นนำ 1-0
17 นาทีครับแล้วก็เป็น
เฮ้ยเกมแรก clean sheet จัดฟาร์ม 0-0 จนจะจบเกม
0-0 15 นาทีแล้วเมนูถึง 60
ว่าแสดงว่าอัพ patch มันแล้ววันนี้
อัพ patch มาแล้วเหรอ
patch มันแล้วค่อยๆอัพนะครับ
ทำทุกอย่างให้เหมือนอยู่ที่แคมป์
นี่ ไปต่อเกม2สู้ครับ
หมดเลยได้อย่างฝากคุณเจ๋ง
อย่าประมาทนี่คุณฟังคอลิกี้ไว้ห้ามประมาท
ไปต่อถึงเกม 5 full series ก็ต้องชนะเกมนี้ก่อนนะบุรีรัมย์
หยิบตัวเองคิวกรอบมาก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์แค่คนดูเลยครับเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกัน
สถานการณ์ระหว่างเกม 4 นะตึงๆเลย คนเครียดคือคนนี้
ยิงมาหายนะเนี่ยช็อตเดียวครับเมื่อสักครู่เป็นการจ่าย damage chain กันอย่างสวยงามมากแล้วได้ตัวสำคัญอย่างนูนูไปอีกแล้วครับต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์ขึ้นมานิกกี้มาแต่ว่าไกลพี่ชูเกินไปหรือเปล่านิกกี้ต้องเสีย flicker เลยแล้วเป็นทางด้านคิวคิวที่ตามไปได้กับทางด้านตัวคาเป้ได้แล้วเข้าไปสับตรงนี้เก็บทางด้านตัวนิกกี้ไปได้ก่อนครับเหมือนจะต้องสิ้นสุดเส้นทางรักตรงนี้ซะแล้วสำหรับทางด้านตัวของบุรีรัมย์คานาชิยังพยายามเอาตัวเองออกไปครับแต่ว่าเป็นทางด้านลิเตอร์บอลที่ตายลงไปใน fight ก่อนแล้วคานาชิก็มอบไปแล้วครับสุดท้ายคีบถึงบ้านแล้วเก็บเอได้แล้วชัยชนะอยู่ในมือของกระต่ายคลั่งเลยครับ
วันนี้โดนนายแกนแอคใส่นะยิ้มใส่เลยได้เจอนอกเกม ไม่ใช่พูดผิดเจอนอกเกมหมายถึงว่าเอ้ยทำไมวันนี้เอาเยอะจังอะไรอย่างนี้แชทไหลแล้วตอนนี้แชทไหลแล้วรันแชทรันเลยตอนนี้ แชทรันแล้วตอนนี้
รันแล้ว
ก็ปล่อยให้น้องๆพักกันนะตอนนี้อีกแล้วเริ่มต้นกันใหม่อีกแล้วทีนี้ อะไรคุณ เฮ้ย
จะหาเรื่อง
อะไรคุณ เฟนนิก solo queue ก็แวะมาคุยเล่นกับเขานะ ปล่อยทีมตัวเองพักไว้ให้คนดูได้ดูบรรยากาศรอบๆนี้ อะไรวะน่ะ
ครับวันนี้ก็ฝากเชียร์กันต่อด้วยครับ เจอไฮด้า
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
หนักไปหน่อย
โอเค
มีเอมาเหนือป่ะ
ครับลาก่อน
เดี๋ยวตรงนี้
โอเคครับ วันนี้ก็มาถึงที่แข่งเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เจอกับใครครับ เจอไฮด้าเราอยู่คู่ที่ไหน 2คู่2คู่แรกจะเป็นวันนี้จะเป็นฟูเซนกับอารอน 2-0 แล้วนะ แบบว่าเราต้องรีบกินข้าวแล้ว ใครที่อยากให้คลิปหน้าทำอะไรเพิ่มเติม หรืออยากเห็นอะไรก็บอกได้นะ ผมก็ไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเผื่อเอามาใช้นะ โอ้โหคุณลาดอย่างนี้เลย ลาดเลยเวอร์ ดูภาษาเขาค่อยๆจิ้มนะ ของผม มาม่าไก่ฉีกไม่ผัก มาม่าเด็ก มาม่าเด็กหนึ่ง อันนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปแข่งกัน ส่วนคนอื่นก็ไปกินอีกร้านนึงนะฮาจิพังวันนี้ ห้าววันนี้ห้าว วันนี้คือเราแบบคุยไปแล้วว่ามันไม่เกี่ยวของกินมันอยู่ที่พวกเราเว้ย ยิ้มยิ้ม แล้ววานทำไมตึง
วานตึงหน่อย จานไม้ครับจานไม้
อ๋อจานไม้
เกมไทยค่อนข้างดีค่อนข้างดี
เรากำลังจะตามแต้มทีมทารอนไปนะ2ตาม5อยู่ตอนนี้ อันนี้คือเรารู้แล้วว่าเขาชนะดูเงาเอาเราดูเงาเอา
นี่เปิดประตูมาว่าชนะ
เกือบเหลือง
เกือบเหลืองเหรอ
สองช็อต
อ่ะสวยครับพี่ สวยน้อง
สวยเว้ย
โหดว่าวันนี้นาคอส
ปิดโซเชียลอ่ะกำลังปิดโซเชียล
ปิดโซเชียล
ไม่เห็น
ทีมคุณมีกี่แต้มแล้วครับ
4 แต้ม
เฮ้ยชนะวันนี้ เป็นกี่แต้ม
เป็น4 แต้ม
เป็น4 แต้ม
ไม่ตอนแรกมี3ชนะมันมี4ไง
อ๋อเฮ้ยผมเข้าใจผิดว่าคุณมี5ละ
ไม่มีโอ้โหหาไม่ยากกว่าแต้ม
หายากทรงผมคุณเอนโซเลยนะเนี่ย
อย่างเฮ้ยอุตส่าห์ซอยหน้ามาให้มันไม่เรียบแล้วไอ้เยี่ยมยังจะเอนโซอีกเหรอ
บอกเคล็ดลับความโหดของเอนโซหน่อย
ฮะ
เคล็ดลับความโหดของเอนโซเอนโซคนอื่นทำไมถึงเป็นดีเจนุ้ยทำไมคุณ
เวลาวิ่งก็ต้องควงด้วยไงควงนิ้วอ่ะ
แล้วก็ร้องเพลงว่า วันนี้คุณมีกี่แต้มครับผม
2 แต้ม2 แต้มครับ
ผมว่า2 แต้มนี่ผม
ใครชนะกลับสู่เส้นทาง
ใช่คือใครชนะคือได้อยู่ในรางวิ่ง
ยู3
ใครแพ้คือเหมือนตกรางไปแล้วใครได้เสียวอ่ะ
บุรีรัมย์นี่ win rate เกมแรกแทบจะ 100% เลยนะ
นี่คือเขาทำกันบ้านมาเนี่ยดู ข้อมูลสตรง stat นะจินวู
ไปเหรอ
แต่ผม win rate เกม 5 0% ครับ
โดนไปกี่เกมละ
4 แมตช์มั้งเกม 5มีแต่ GG ตอนเนี้ย
แต่ถ้าว่าทีมคุณแบบถือว่าแบบแน่นะตึงแบบว่า คือใครจะเอาคุณลงเนี่ย
อย่าให้มีเกม 4
ครั้งที่ 4เนี่ยไม่ควร
เกม 5
คือกด
เกม 5นี่โอกาสชนะอะไร
เกม 5น้ำลายยืดโอกาสชนะ 0% อ่ะ
ใส่แล้วจักรพันธ์แปะตัวผ่าน tower ไปแล้วรำอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วมีสาแช่แข็งลิกกี้ล่วงหล่นตามไปต่อด้วยตรงนี้ต้นบอยครับแล้วก็แชนปิดตัวทางซ้ายคาชิยังเอารอดอยู่2คนหนูคาชิจะต้องการให้ได้จากฝั่ง4คนตรงนี้จากทางไฮด้าครับส่งเข้าไปเหลือแค่นิดเดียวพยายามจะเคลียร์เหลือตรงนี้เคลียร์เสร็จปั๊บแต่ว่าเลือด
ฝืนเลยฮะ
ดาวลูกไหนยิงสดยิงสดงดเชื่อเบื่อทวงเรียบร้อย ขึ้นนำในเกมแรกครับสำหรับไฮดรา
ได้
เรากลัวเราเล่นกลัวเกินอ่ะแบบกลัวแบบกลัวหมดเลยไม่ทำอะไรเลย
ไอ้ช็อตยิงฝั่งนี้กูต้องไม่ตายเลยไม่ใช่เราไม่พอกันเลยว่าแบบเอ้ยเปิดตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน
เราวิ่งได้
แล้วก็เล่นไม่ดีแหละ
เบสกูจะวิ่งฆ่าแล้วนะ เบสกูจะวิ่งฆ่าแล้วนะ
ไม่กูจะซ้อมเราก็รู้ไอ้เหี้ยน้องแบบถอดสมองจาก
ไอ้ใครได้เอ็มได้ให้5,000ด้วยน้องตั้งใจเล่นเลยเยอะไม่เล่น
ให้5,000อะไร
ไม่แต่ได้
เกม2กำลังจะเริ่ม ตัวเรานี่ได้ทั้ง late ได้ทั้งต้น อย่าให้ตีมี่มันไหลรวยก็พอนะ แบบว่าไม่ได้ไปตายไหลนะ
ว่าด้านหน้าครับคนที่กำลังจะล้มลงไปคือการเอซีโดนเกี่ยวจากคานาชิแล้วตบสามเข้ามาตอนนั้นแล้วเลื้อยมาต่อล้มลงจริงครับโอ้และเลื้อยไม่หยุดครับคานาชิเก็บ triple kill ครับล้มไป4เหลือแค่เจไดใจดีสู้เสือตับประสาทสายฟ้า แต่ว่าสู้สุดใจไม่ไหวฮะต้องให้บุรีรัมย์ขึ้นนำไปก่อนในเกมนี้เป็นสกอร์2-1
ใครไหวตอนนี้ใครได้
โอ้ ทักขนาดนี้พร้อมโถม
อ่ะท็อปสวยครับทัศะวันนี้ ได้แต้มที่3มา วันนี้นุบอกว่าถ้าใครได้ MVP นุจะเลี้ยงข้าวนะ คือพลังมาเลยนะเรื่องของกิน นุบอกว่าใครชนะเลี้ยงข้าวคาราชิ พอนุบอกว่าใคร MVP แล้วจะเลี้ยงข้าวนี่คุณเอาเลยเหรอ 2M เลยนะ สวยครับ นุคุณไงคุณบอกว่าใครได้ M เลี้ยงข้าวชุดใหญ่เป็นไงคาราชิ หิวจัดหิวจัดนี่คือเขาเรียกว่าเป็นแบบสูตรของกัปตัน สูตรของกัปตันทีมบุรีรัมย์คือเอาของกินมาล่อ week นี้เราขึ้นกี่แต้มนะครับนุ
สาม
ก็
ซีซั่นที่แล้ว2ฝากเชียร์พวกเรา week หน้าด้วยนะครับ ก็จะไปทำให้ดีขึ้นหลัง
แล้วก็ฝากติดตาม
ฝากติดตามเพจ Buriram United Esport ด้วยนะครับ
มีทั้ง TikTok
YouTube Facebook นะครับ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย